สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจมากๆเลยค่ะ เรื่องดวงชะตา
ครับผม
แล้วก็จะเจาะจงไปที่คำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าติดตามจริง ๆ ครับผม ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้เนี่ย มาจากคำทำนายของคุณรชาดา พรหมญาณ
อ๋อค่ะ มีแกปปี้พรหมญาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อมีแกปปี้พรหมญาณ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่าคำทำนายนี้มีแง่มุมไหนที่เอ่อน่าสนใจบ้าง หรือมีรายละเอียดอะไรที่เขาเน้นเป็นพิเศษ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเหมือนมาสกัดแก่นสำคัญหรือประเด็นหลักๆกันนะคะ ที่ผู้ทำนายเขาให้ไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน สุขภาพ ความรัก หรือว่าโชคลาภ
ครับ
เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรออกมา
ครับ คือการตีความเรื่องดวงชะตานี่ก็มีหลายแบบนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันตามเนื้อหาที่เอ่อที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนี้เลย พยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะสื่อแบบตรงไปตรงมาที่สุดครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ประเด็นแรกดวงการงานค่ะ ทำทำนายบอกว่าช่วงตุลาคมนี้ชาววันพุธกลางวันอาจจะต้องเจอกับความเหนื่อย
อืม
มีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่แต่ก็น่าสนใจตรงที่บอกว่าถ้าเราอดทนใช้สติปัญญาช่วยเนี่ย
ครับ
ก็จะผ่านไปได้แบบเขาใช้คำว่าแบบชิลๆเลยนะคะ
อ่าฮะครับ จุดนี้น่าสนใจนะครับ คือพูดถึงความยากลำบากนะ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมากับดูดูผ่อนคลายมากคำว่าชิวๆเนี่ยมันก็อาจจะดูขัดขัดกับอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะสะท้อนว่าอุปสรรคที่เจอถึงจะดูเหมือนใหญ่ แต่พอเราใช้สติเข้าไปแก้ปัญหาจริง ๆ มันอาจจะไม่หนักอย่างที่คิดก็ได้ หรืออาจจะเป็นการให้กำลังใจว่า เออ ปลายทางมันคุ้มนะ
เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดที่เขาเน้นมากๆเลยในเรื่องงานคือเรื่องคำพูดค่ะ
อ๋อ คำพูดเหรอครับ
ใช่ค่ะ คำทำนายบอกว่าได้งานได้เงินเพราะคำพูด อันนี้เหมือนให้ความสำคัญกับการสื่อสารมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การที่เขาเชื่อมโยงคำพูดเข้ากับเรื่องงานเรื่องเงินโดยตรงแบบนี้ แสดงว่าผู้ทำนายมองว่าทักษะการพูดการสื่อสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจรจา การนำเสนอ หรือแค่การพูดคุยทั่วไป มันมีผลมากๆในช่วงนี้
อืม ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์แล้ว แต่ส่งผลต่อความสำเร็จในงานในเงินได้เลยครับ
แล้วเขาได้ขยายความไหมคะว่าต้องเป็นคำพูดแบบไหนหรือต้องสื่อสารยังไงเป็นพิเศษถึงจะดีอะค่ะ
เอ่อในข้อมูลที่เรามีไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่แต่ว่าการที่เขาย้ำเรื่องสติ ตอนที่พูดถึงการผ่านอุปสรรคก่อนหน้านี้
ค่ะ
ก็อาจจะพอนำมาเชื่อมโยงได้ว่า การพูดที่ได้งานได้เงินเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นการพูดที่ผ่านการคิด มีสติ รู้ว่าควรพูดอะไร เมื่อไหร่ กับใคร ไม่ใช่แค่พูดเก่งอย่างเดียว
อ๋อ อ ค่ะค่ะ
อาจจะต้องเป็นการสื่อสารที่มันสร้างสรรค์ ช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยทำนองนั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เน้นที่คุณภาพของการสื่อสารนั่นเอง งั้นเราไปดูเรื่องต่อไปดีกว่าค่ะ ดวงการเงิน อันนี้ภาพรวมดูดีทีเดียวนะคะ เขาใช้คำว่า ดูแล้วไม่น่าห่วงเลยค่ะ
ครับ ดูดีเลยแล้วเขาก็ให้เหตุผลสนับสนุนไว้หลายอย่างด้วยนะ ทั้งความสามารถในการจัดการเงินส่วนตัวที่ดีอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีโชคด้านการเงินเข้ามาเสริมด้วย รวมถึงอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอีกต่างหาก
โห ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่แต่ก็มีคำเตือนเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าอย่าประมาทนะคะ บางทีคุณมีมุมฟุ่มเฟือยอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็แนะนำให้ใช้จ่ายอย่างมีสติด้วยค่ะ เหมือนถึงจะดีแต่ก็ยังมีจุดให้ระวัง
ตรงนี้สะท้อนได้น่าสนใจนะครับ คือไม่ได้บอกว่าดีแล้วจะดีตลอดไป แต่ชี้ว่าปัจจัยส่วนตัวอย่างนิสัยการใช้จ่าย หรือความประมาทเนี่ย มันก็มาบั่นทอนสถานการณ์ที่ดีได้
อืม
แล้วคำว่าสติก็กลับมาอีกแล้วในเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะ สังเกตเหมือนกัน
ครับ น่าสนใจมาก มันเหมือนตอกย้ำว่าความมั่นคงทางการเงินไม่ได้มาจากโชคหรือคนช่วยอย่างเดียว แต่ต้องมาจากวินัยการควบคุมตัวเองด้วยนั่นแหละครับ
แสดงว่าคำแนะนำเรื่องสตินี่เหมือนเป็นธีมหลักเลยนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน
มีความเป็นไปได้สูงครับ การที่คำนี้ถูกใช้ซ้ำๆอาจจะบอกว่าผู้ทำนายมองว่าการรู้ตัว รู้คิด รู้ทันอารมณ์ ความต้องการตัวเองเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม
ค่ะ
เหมือนกันบอกว่าต่อให้มีปัจจัยภายนอกดีหรือไม่ดีเข้ามา การตัดสินใจการกระทำที่มาจากสติของเราเองนี่แหละ จะเป็นตัวกำหนดผลสุดท้าย
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่อง คือดวงสุขภาพ อันนี้คำทำนายดูจะมีคำเตือนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เริ่มจากเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอที่มาจากการโหมงานหนัก
ใช่ครับ และคำเตือนนี้ก็เอ่อไม่ได้มาเบาๆด้วยนะ มีบอกถึงขั้นว่าอาจจะรุนแรงจนหามตัวส่งโรงพยาบาลได้นะคะ
จริงเหรอคะ แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ เป็นการเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากระหว่างการทำงานหนักกับการเจ็บป่วยที่อาจจะรุนแรงได้
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วนอกจากพักผ่อนน้อย ยังมีประเด็นสุขภาพอื่นอีกไหมคะ
อย่างเช่น ไวรัสจากอากาศเปลี่ยน
อ๋อค่ะ
อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B หรือต่อมทอนซิลอักเสบ ปัญหาเรื่องหลอดลมก็มี แล้วก็ยังรวมไปถึงเอ่อระบบย่อยอาหารด้วยครับ
โอ้โห ครอบคลุมหลายระบบเลยนะคะ ทั้งติดเชื้อทั้งระบบภายใน แสดงว่าช่วงนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษจริง
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ การที่เขาระบุอาการป่วยที่หลากหลายขนาดนี้ อาจจะสะท้อนว่า สภาพร่างกายโดยรวมอาจจะอ่อนแอลงทำให้เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพได้หลายทาง ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
อาจจะต้องใส่ใจทั้งการป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ดูแลสมดุลของระบบต่างๆ ในร่างกายให้ดีครับ
แล้วก็ยังมีคำแนะนำสำหรับคนที่เริ่มอายุมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเจาะจงไปที่กลุ่มผู้สูงวัย หรือคนที่อายุเริ่มเยอะ เตือนให้ระวังเรื่องข้อเข่ากระดูกเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
พร้อมคำแนะนำชัดเจนว่า เสริมแคลเซียมบ้างก็ดีนะคะ ซึ่งก็ตรงกับความรู้สุขภาพทั่วไป แต่การที่หยิบมาพูดช่วงนี้ อาจจะหมายถึงว่าปัญหานี้มันมีโอกาสจะชัดเจนขึ้นสำหรับชาววันพุธกลางวันในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ
สรุปคือสุขภาพนี่ต้องเน้นพักผ่อนให้พอ ระวังโรคติดเชื้อต่างๆ แล้วก็ดูแลระบบภายในให้ดี ส่วนคนที่มีอายุหน่อยก็เน้นเรื่องกระดูกข้อเข่า
ครับ โดยรวมแล้วคำแนะนำด้านสุขภาพในคำทำนายนี้ ดูจะเน้นไปที่การป้องกัน แล้วก็ดูแลตัวเองแบบรอบด้านเลยครับ เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆ ที่เขาบอกมา
เข้าใจค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องของหัวใจกันบ้าง ดวงความรักค่ะ คำทำนายแบ่งเป็นสองกลุ่มชัดเจนเลย คนโสดกับคนมีคู่
ครับผม
สำหรับคนโสดนี่ดูเหมือนความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ เขาใช้คำว่า มาไว ไปไว
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือเขาให้เหตุผลที่เป็นไปได้ไว้สองแง่มุมเลยนะ
ยังไงคะ
หนึ่ง. คือปัญหาอาจจะมาจากข้างในตัวเราเอง คือตัวคุณเองก็เบื่อง่ายด้วยแหละ
อ๋อ ค่ะ
กับอีกมุมคือปัญหามาจากข้างนอก คือไปเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามา
การระบุสาเหตุทั้งสองด้านแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนบอกว่าต้องดูทั้งตัวเองแล้วก็คนที่เข้ามาด้วย
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนเนี่ยอาจจะมีสาเหตุทั้งจากทัศนคติ นิสัยส่วนตัว แล้วก็คุณภาพของคนที่เลือกคบด้วย
อืม
คำแนะนำที่ให้ไว้ก็เลยสอดคล้องกัน คือเลือกคู่เลือกคนและคบหาดูใจ ก็ศึกษากันให้ดีก่อนก่อนจะตัดสินใจ
ค่ะ เน้นให้รอบคอบ
ใช่ครับ เน้นให้ใช้เวลาให้รอบคอบไม่รีบร้อน ซึ่งมันก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ทั้งเรื่องความเบื่อง่ายของตัวเอง แล้วก็เรื่องการคัดกรองคนไม่จริงใจออกไปด้วยครับ
แล้วสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะคะคำทำนายว่ายังไงบ้าง
สำหรับคนมีคู่เนี่ยคำทำนายชี้ว่าจุดโฟกัสหลักช่วงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องความหวานแหววของคู่รักโดยตรงนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่อาจจะมุ่งเน้นไปที่ลูกเป็นหลัก หรือถ้าไม่มีลูกก็อาจจะเทความสนใจไปที่การดูแลสัตว์เลี้ยงแทนครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าพลังงานความใส่ใจจะไปอยู่ที่สมาชิกตัวน้อยๆในครอบครัวมากกว่า
มีความเป็นไปได้ครับ ซึ่งการเปลี่ยนจุดโฟกัสแบบนี้คำทำนายก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี
ค่ะ
แต่อาจจะสะท้อนถึงช่วงเวลาหรือภาระหน้าที่ที่เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้ละเลยเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักไปซะทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมีคำแนะนำเสริมมาด้วยว่า ควรจะเติมความหวานให้กันและกันบ้างนะคะ จะได้ไม่เบื่อเนาะ
นี่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเลยครับ ว่าถึงแม้จะมีเรื่องอื่นให้ใส่ใจเยอะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือสัตว์เลี้ยง ก็อย่าลืมดูแลความสัมพันธ์ระหว่างกันด้วย
ค่ะ
การเติมความหวานก็อาจจะเป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ หากิจกรรมทำร่วมกัน แสดงความรักความใส่ใจ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์มันจืดจางไปตามเวลา หรือภาระอื่นๆ ที่เข้ามาแทรก
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือคนโสดต้องรอบคอบในการเลือกดูใจกันดีๆ ส่วนคนมีคู่ถึงจะโฟกัสเรื่องลูกเรื่องสัตว์เลี้ยงก็อย่าลืมดูแลความสัมพันธ์ของตัวเองด้วย
เป็นแบบนั้นเลยครับ ดูเหมือนเขาจะให้แนวทางที่ค่อนข้างสมดุลสำหรับทั้งสองสถานะเลยนะ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยค่ะ ดวงโชคลาภค่ะคำทำนายฟันธงมาชัดเจนเลยนะคะว่า ดวงมีโชค
โอ้ อันนี้เป็นข่าวดีเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามคำทำนาย และเขาก็ยังระบุที่มาของโชคให้ชัดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ บอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโชคจากการเดินทาง
อ๋อ เดินทาง
แล้วยังเจาะจงไปอีกว่าเลขยานพาหนะจะให้โชค อันนี้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากเลยนะคะ
ครับ ถือว่าเฉพาะเจาะจงทีเดียว การเชื่อมโยงโชคลาภกับการเดินทาง แล้วก็เลขยานพาหนะเข้าด้วยกันแบบนี้ มันให้ภาพชัดเจนเลยว่ากิจกรรมแบบไหน หรืออะไรที่อาจจะนำโชคมาให้ ตามมุมมองของผู้ทำนายคนนี้
ค่ะ
ไม่ใช่โชคที่ลอยๆมา แต่มีที่มาที่ไป
แล้วมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะสำหรับการเสริมโชคลาภ
มีครับ คำแนะนำคือให้สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการนำเอาเรื่องทางจิตวิญญาณเข้ามาเสริมเรื่องโชคลาภครับ
การสวดมนต์ไหว้พระนี่ดูเหมือนจะเป็นคำแนะนำที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ ในเรื่องเสริมดวง
ใช่ครับ เป็นแนวทางปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับความเชื่อ วัฒนธรรมของเรา ซึ่งในบริบทของคำทำนายนี้ การสวดมนต์ไหว้พระอาจจะถูกมองว่าเป็นการสร้างบุญกุศล หรือการสร้างสมาธิ
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อการเปิดรับโชค หรือเป็นการเสริมพลังใจให้มั่นคง ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็ตาม การที่คำแนะนำนี้ถูกใส่เข้ามาด้วย อาจจะสะท้อนว่าผู้ทำนายมองว่าปัจจัยทางจิตวิญญาณก็มีส่วนสำคัญ ควบคู่ไปกับปัจจัยอื่น ๆ อย่างการเดินทางหรือตัวเลขครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ เรื่องโชคลาภและส่วนสุดท้ายของคำทำนายก็คือตัวเลขนำโชคกับการทำบุญเสริมดวงนะคะ
ครับผม
ตัวเลขนำโชคที่ระบุไว้มี สี่ ตัวค่ะ คือ หนึ่ง หก สาม ห้า
ครับ เป็นชุดตัวเลขเฉพาะสำหรับเช้าวันพุธกลางวันในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
ส่วนการทำบุญเสริมดวงที่แนะนำก็มี สอง อย่างค่ะ คือการถวายผ้าไตรจีวรค่ะ
ครับ
และการทำบุญกับมูลนิธิเด็กสถานสงเคราะห์ต่างๆ
คำแนะนำเรื่องทำบุญนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะมีทั้งส่วนที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาโดยตรง คือถวายผ้าไตร ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่
ค่ะ
และส่วนที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคม คือทำบุญกับเด็กหรือผู้ด้อยโอกาส ซึ่งก็เป็นกุศลอีกแบบหนึ่ง การให้คำแนะนำที่หลากหลายแบบนี้ อาจจะเพื่อให้คนที่เชื่อคำทำนาย สามารถเลือกปฏิบัติได้ตามกำลัง หรือตามความสะดวกของตัวเองครับ
การเลือกทำบุญกับเด็กหรือสถานสงเคราะห์นี่ พอจะเชื่อมโยงกับเรื่องความรักของคนมีคู่ ที่เน้นเรื่องลูกได้ไหมคะ
อ๋อ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ ถึงแม้คำทำนายจะไม่ได้เชื่อมโยงกันโดยตรงนะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ครับ ที่การแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก อาจจะสอดคล้องกับธีมเรื่องการให้ความสำคัญกับเด็กรุ่นต่อไป ที่เราเห็นในส่วนความรักของคนมีคู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการเสริมพลังในด้านนั้นๆ ผ่านการทำบุญได้เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ เราก็ได้สำรวจครบทุกประเด็นสำคัญแล้วนะคะ ในคำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากคุณรชาดาพรหมญาณ
ครับผม
ถ้าให้สรุปภาพรวมสั้นๆ ก็คือการงานมีทั้งอุปสรรคและความสำเร็จที่มาจากสติและคำพูด การเงินดูดีแต่ต้องมีสติในการใช้จ่าย สุขภาพต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เรื่องพักผ่อนป้องกันโรคภัย ความรัก คนโสดต้องรอบคอบ คนมีคู่เน้นดูแลลูกหรือสัตว์เลี้ยง แต่ก็ต้องเติมหวานให้กัน ส่วนโชคลาภมีแนวโน้มดีโดยเฉพาะจากการเดินทาง เลขยานพาหนะ พร้อมคำแนะนำสวดมนต์ทำบุญเสริมดวงด้วยเลขนำโชคที่ให้ไว้ค่ะ
ครับ จากการพิจารณาภาพรวมทั้งหมดของคำทำนายนี้ สิ่งที่ดูจะโดดเด่นขึ้นมา และน่าสนใจให้ขบคิดต่อ ก็คือการย้ำเรื่องสตินะครับ ที่ปรากฏในหลาย ๆ หน้าเลย ทั้งการรับมืออุปสรรคในงาน การควบคุมค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ซึ่งสะท้อนว่าผู้ทำนายให้ความสำคัญกับการรู้เท่าทันตัวเอง การตัดสินใจอย่างรอบคอบมาก ๆ นอกจากนั้นเราก็ยังเห็นภาพที่ผสมผสานกันระหว่างคำเตือน อย่างเรื่องสุขภาพ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนของคนโสด กับโอกาสหรือความเป็นไปได้ในทางบวก เช่นเรื่องเงิน โชคลาภหรือการผ่านปัญหางานไปได้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นลักษณะที่มักจะพบในคำทำนายทั่วไปนะครับ ประเด็นที่อาจจะชวนให้คิดต่อ ก็คือเรื่องความสมดุลระหว่างความพยายามส่วนตัวที่คำทำนายก็เน้นย้ำนะ ผ่านเรื่องสติ การสื่อสาร การพักผ่อน กับปัจจัยภายนอกที่ดูเหมือนจะควบคุมยากกว่า อย่างเรื่องโชค การเจอคนไม่จริงใจ หรือแม้จะโรคภัยไข้เจ็บคำทำนายนี้ให้น้ำหนักกับสองส่วนนี้ยังไง และมันสะท้อนมุมมองต่อชีวิต หรือการรับมือกับความไม่แน่นอนในแบบไหนได้บ้าง อันนี้น่าสนใจครับ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลคำทำนายในวันนี้ ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ